น้ำก็ไหลจนๆอยู่ มาหาซีเงาแค้นแถวแคมห้องแคมโฮยนี่ นี่แน่ อ่ะกลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพี่ท่านที่ตามรับชมวันนี้ก็ยามเช้านะ หลังจากที่ตื่นนอนทุกคนเลย ตอนนี้ก็ฝนก็ยังตกมาอยู่ยิบยิบอยู่ โอ้เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเมื่อคืนเลยจะแจ้ง ลุงมันตื่นมาแล้วก็เล้งจะข้าวข้าวชีแล้วได้ กินข้าวก่อนยังออกไปลัดเช้านะทุกคน
สบายดีสบายดี
อ่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่ เป็นเริ่มเมื่อคืนนี่พันดีป่ะ
บอยฮะมึงจักพันเลย
ทีมงานนะยังทันตื่นอยู่สองคนในพันใหญ่
มึงผ่านเลย ผ่านนอก
ตอนนี้ออกไปหารถเช้าก็ทุกคน นกก็ฮ้องแช่เลยตื่นมาแล้วก็ได้ แต่ว่าตกกระยามันเลาะไปเลยได้ นกขอห้อง ห้องอยู่ไหนนี่ ตอนนี้ก็เลาะมานะทุกคนท่านแจ้งคักอยู่ แต่ว่ามันยังเป็นมืดฝนอยู่นะ ฝนก็ยังตกอยู่นะแต่ว่าตกมีแห้งไปเลย คอยก็จะได้ออกไปหาเลาะก่อน แต่ถ้าละหอดจะอยู่ฝนแห้งละ แต่บีเป็นเพื่อนนะได้เลาะไปเลย ไปจนฝนเอิญเพื่อนแหละทุกคนเลย ฝนยังตกอยู่นะ ว่าลีอยู่ในอุ่มไม้นี่ แต่นี่มีอุ่ม หาสนอยู่แถวนี้ก่อน ถ้าผลเสบิงจะน่ยังออกไปต่ออีก ตอนนี้ก็ ยังมีเอิญอยู่ผลนะทุกคน แต่ว่า ตอนนี้ก็สายแล้วนะแต่ว่าผลยังตกมีเอิญอยู่นะ แต่ว่าบีเป็นเพิ่นสิได้เลาะไปเลย พังเมื่อผลไปพร้อม ถ้าผลเอิญนี่ก็จะได้ลิฟต์มาดงเลยทุกคนเลย ผลเอิญก็สวาแหละยางำทาง ตอนนี้ผลเริ่มเอิญแล้วทุกคน แต่ว่าจะได้ ลัดไปตามตุยเลย ถ้าจับ โอ้ได้ท่าตัวหนึ่งเลย เดี๋ยวตอนนี้เชโลโอก่อน เมื่อยไปเลยแต่เช้านี่ จดผลเอิญไปกะ มีพอพอเลยทุกคนเลย เรามาได้ยินเสียงนกฮ้องเลยทุกคน แต่ว่าผลเริ่มเอิญแล้วนะ ผลก็น่าจะ เอิญแล้วแบบนี้นะเพราะว่ามีลมพัดน้ำเหมาะ คูพลาบพลาบลงมา นก นกกระเซว นกฮ้องหลายคน ฝนยังลิ่นอยู่ ย้อนแค้นก็มันนี้นะ แต่ว่าที่ได้เอามือแกงเลยทุกคน เพราะว่าไปหาลัดเช้ากับมีมานที่ได้หาเก็บย้อนแค้นนี่แหละมือแกงกิน ย้อนแค้นก็มีแต่ยอดง่ายๆทั้งหมด โอ้ โห อ๋อลอยเลยนะย้อนแค้นนะ ยอดนี่ก็ปลาตัว มีแต่ยอดง่ายๆทุกคนเลย หาเก็บยอดแค้นนี่ก็ ที่ได้เกลมาบอดเลยเพราะว่ามันสายแล้ว มาใบยอดแค้นก็ อ๋อยอดง่ายๆทั้งหมดทุกคนเลย น้ำก็ไหลจนๆอยู่ มาหาซียอดแค้นแถวแคมห้องแคมโฮยนี่ อ่ะตอนนี้ก็หลังจากที่บายยอดแค้นแล้วนะ บายแล้วแล้วก็ที่ได้ เลาะเกลเมื่อทุกคนเลยสายละ เลาะมือตามตุยนี่แหละ ตุยก็จักที่ชอดใช่ได้ แต่ว่าแต่หึงแล้วไปได้เฮามานะทุกคนแถวนี้นะ อาศัยไปน้ำทางควายนี่ หมูกับฝนตกลิ้นนี่ส่วนหลายมันหาอยู่แถวมุ้งเลย มากัดมุ้งเลยทุกคนฝนตก ตอนนี้เลาะมาปอตัวมาให้ทุกคนเลย นกกินขนาดเลยนี่นะ แดงๆอยู่ หากชุกได้มาให้นะทันละโยโหยอยู่ มาใน บ่อนธนาดอนเพิ่นมาอยู่นี่ได้ อ๋อเตอ มานเพลเด้ พระเจ้าเพิ่นน่าจะไปลัดเสาทันมา ผลลิ้นมันมือเลยมื้อนี้นะ ถือว่าสิได้เลาะมือหาหน่อไม้มือเลยทุกคน หน่อไม้ไหลเลย เอาหน่อไม้มือต้มมือนี่กะ โอ้ฝนนี่ตกเอิญเลย ทีมงานเราก็ออกไปแล้ว อยู่ไม่ได้ทุกคน ฝนมันตกตลอดเลยนะ ถ้าบีฮะบีไปก็บีได้ได้กินนะ ตอนนี้ก็ถือว่ามาเคยฮอดบรรยูเศร้าเลยทุกคน มาฮอดแล้วก็ฮอดป้าหน่อไม้ได้ เอาหน่อไม้เมื่อต้มกันทุกคนเลย หน่อไม้ไหลปอตัว โดงใหญ่งามเลยทุกคน จะได้เก็บเอามาต้มนะ เดี๋ยวจะได้ไปเอาอยู่ก่อในอยู่นะห้องแห้งลาย โดงใหญ่เลย หาเลอะเอาทุกคนเลย ตอนนี้จะได้เลาะมือเลย เลาะมือบอนทุกคนเลย นี่หน่อไม้ก็ได้หลายเติบ พอต้มเลยซ้ำนี้นะ เพราะว่าไม่ได้ถือบันเซอร์มากทุกคน ตอนนี้เลาะมาทุกคน เห็นเห็ดตาบแล้ว เห็ดตาบผ่านนะ แดงเลยทุกคนเลยเห็ดตาบผ่านนะ เดี๋ยวจะได้เอาเมื่อแกงก็ ปลาตกดอกงามเลยฮะก็ อืมเข้าเลย ตอนนี้ก็เฮามาฮอดอยู่เป็นเช้าเนี่ยเลิกไปแล้วเช้าไม่ได้ไปบ่
มันไปเลย
<laughs>
หาลุกนี่กะ
เออกินข้าวแล้วเนาะ
กินข้าว
เดี๋ยว แนวกินกะ อย่างนี้แหละมาป้าฝนตกห่ำนี่ หน่อไม้ ยอดหน่อแค้นมีพลาดดอก
เอาก่อน มาป่าบ้านเอ้ยบ้านนั้น
หน่อแค่นี่ยอดใหญ่ๆหมดโอ้ยจะอ่อนเนี่ยเก็บอะไร อยู่เตอร์นี่แต่ละลายเนาะ
ได้ไม่น้อย ไม่ได้
ดอกเมื่อมันนี่บ่เนาะ
ไม่รอต่อ
นี่เป็นเล่ง ตอนเช้านี่คือ ตายแล้ว ในป่าดาเตอร์
ได้เลย
ป่า
เออ นี่
<laughs>
เราก็เห็นว่ามันจะอ่อนด้วยกำลังอ่อนเลยแล้วนะ ก็ได้กินนะ
ถึงจะเอามานะบ่
อืม
ตรงนั้นก็พอดีกินมันแก่นะล่ะ
ยังหลายอยู่นะ
สูงบ่
เอาได้ด้วยเอา
อืม เอาไว้ทำได้เลย
แล้วมันกินไม่ได้มันแรงนะ
อืม เพราะมันออกอยู่ไม่เปิดไม้นะกินได้ มันจะเอากินนะ ล้างให้ตาปีนก่อนทุกคนเลย มีหนังเผาอันต้มหน่อไม้ทุกคน มากินชมขามท่า แกงย้อนแค้นนะ อ่าโคตรคักเลยทุกคนเลยแกงย้อนแค้นนะ จะเฮ็ดตาบชอบชำดอกนะ แต่เขาไว้จะปีงนะยันมันมีชุกนะ เลยแกงเอา เอาตะแคงเข้าก็ทุกคนเลย เมื่อทาทาในพานเพิ่นมากอะ จงไว้ในหม้อนี่
ก็มูลพัดรอกับสีลิงนี่ไง มันตกมันนะ โอ้โห
อืม
พอข้าพายุมาที่เป็น ทางวันที่สิบแปด
สี่ห้า
อันนี้กาในยูนกินกันแล้วทุกคนหน่อไม้ต้มมานี่กับแกงยอดหน่อแค้นมามากินข้าวง่าย
เฮ้ยเขา
โอเคเข้ากันเนาะ น้ำเชื่อมเลยใส่เชื่อม
เออ แซ่บได้เงี้ยแค่ลาเรา
ว่ามันแข็งเนาะ อืม
มันกระแดงอยู่เทิงมันแข้งว่ะ มือยังขอที่ปวดจบอยู่
เดี๋ยวมาพอ เดี๋ยวมันตายไปเลย
วันเนาะ
ไม่ใช่